สวัสดีครับ ในตอนนี้ผมก็จะพาท่านมาที่ สถานีสุรินทร์สถานีรถไฟสุรินทร์ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตของจังหวัดสุรินทร์และอยู่ในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ สถานีสุรินทร์นั้นก็จะต่อเนื่องมาจากสถานีลำชี นะครับเราก็มาจากนครราชสีมาผ่านบุรีรัมย์แล้วก็มาถึงลำชีแล้วเข้ามาถึงที่ สุรินทร์นะครับ สุรินทร์นั้นก็เป็นสถานีรถไฟที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เพราะเป็นสถานีรถไฟระดับจังหวัด สุรินทร์นั้นก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของ ช้างนะครับ มีงานแสดงช้างของจังหวัดสุรินทร์เป็นงานประจำปีเลย แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเป็นงานที่มีความสำคัญ ซึ่งผมเองก็เคยมาที่งานช้างสุรินทร์เนี่ยตั้งครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็ครั้งเดียวด้วยตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. 2517 นะครับประมาณนั้นตอนนั้นเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นอยู่ปีที่2นะครับมากับ นักเรียนรุ่นพี่เขานะครับก็มาที่สุรินทร์นี่แหละครับแล้วก็ไปพักอยู่ที่บ้านรุ่นพี่เขาที่เมืองทีนะครับ สำหรับที่สุรินทร์นั้นก็มีสถานีตำรวจมีอำเภอเป็นจำนวนมาก ผมก็เคยมาบรรยาย แถวๆอีสานนี้เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2540 ประมาณนั้น38 3ประมาณ39 40นะครับประมาณนั้นนะครับตะเวนมาบรรยาย แต่ก่อนที่จะมาบรรยายนั้นก็ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายสืบอยู่นครบาล สถานีตำรวจนครบาลวัดพญาไกรก็มาราชการที่นี่บ่อย และเมื่อครั้งคราวที่เป็น สารวัตรกองสืบสวนนครบาลธนบุรีแล้วก็ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของศูนย์ป้องกันและปราบปรามโจรกรรมรถ ของนครบาลก็มาที่สุรินทร์นี่บ่อยครั้งเลย แล้วก็ได้มีโอกาส ไปบรรยายให้กับกองกำลังของทหารนะครับที่อยู่ตามแนวชายแดน เพื่อที่ให้เขาได้มีความรู้ในเรื่องของการตรวจสังเกตรถ ที่ผิดกฎหมายรถที่ถูกโจรกรรมมา เพราะทางด้านจังหวัดสุรินทร์นี้ทางด้านทิศใต้ก็ไปบรรจบติดมีเขตแดนติดกับทางด้านของกัมพูชา แล้วก็มีรถออกไปทางด้านนั้นพอสมควรก็ไปบรรยายนะครับ ตอนนั้นก็ยังจำได้พอบรรยายไปแล้วก็พูดอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนั้นเสกองทัพนะครับเสของกองกำลังสุรานารีนะครับ เขาก็ชวนผมขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับ บินไปสำรวจตามแนวชายแดนนะครับชายแดนเขมรนะครับเขาจะได้ให้เราเห็นภูมิประเทศเขาจะแนะนำอะไรต่างๆนะครับ ให้เราเห็นข้อเท็จจริงนะครับผมก็ไปกับเขาด้วยนะครับขึ้นไปความจริงไม่ได้ไปกับเขาด้วยนะครับเขาตั้งใจจะพาผมออกไปเลยนะครับแล้วเขาก็นั่งไปด้วยนะครับ ก็เขาก็เป็นราชการด้วย <laughs> ก็ยังตลกตลกอยู่นะครับ พอบินเครื่องบินบินไปสักหน่อยนึงอ่ะ ท่านเส ก็เป็นพันเอกนะครับ วงเล็บ ท่านก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น13นะครับ ท่านก็บอกนักบินว่าเอ้ยมันเลยแล้วนะเลยมาเยอะแล้วนะก็หมายความว่าเลยเขตแดนไทยเข้ามาในกัมพูชาเยอะแล้วนะ <laughs> นักบินก็ไม่เชี่ยวชาญเพราะว่านักบินนั่นเขาบอกว่าเป็นนักบินที่มาจากลพบุรี แล้วก็เครื่องบินนั่นก็มาจากเครื่องบิน <laughs> มาจากลพบุรีแต่ว่าท่านเสนี่ท่านอยู่ที่นี่มานานท่านรู้ แค่เขตแดนนะครับนักบินก็ต้องหวนกลับนะครับเกือบเลยไปถึงกลุ่มพนมเปญนะครับเอาละครับนี่ก็คุยให้ฟัง <laughs> เมื่อครั้งคราวปีพ.ศ. 2539-40 นะ <coughs> ตอนนี้ก็มาที่ สถานีบุฤษีคุยซะเพลินเลย สถานีบุฤษีนั้นก็มีจะเป็นอาคารที่ค่อนข้างจะเป็นอาคารสมัยใหม่ นะครับเป็นลักษณะของอาคารตึกนะครับ จากบุรษีไปก็จะเป็นเมืองทีนะครับ บุรษีนี้ผมเคยมาผ่านมาปี 3839 นะครับ ผ่านมาทางถนนนะครับไม่ได้มาทางรถไฟ เขาเขียนไว้บริเวณทางเข้าหมู่บ้านว่าบุฤษีมีส้วมครบ 100% โอ้โหนะครับก็คือหมายความในอดีตนั้นประชาชนทั่วไปก็จะมักจะไปถ่ายกันในป่าต่อมาก็อาจจะมีขุดหลุม และต่อมาก็อาจจะมีการทำเป็นที่เป็นทางคือเป็นหลุมส้วมถาวรแต่ก็เป็น ไม่มีอะไรปกคลุมต่อมาก็จะมีรณรงค์ครับทางราชการก็รณรงค์ให้มีการใช้ส้วมซึมก็คือที่นูบท่วมที่เป็นนั่งยองๆอะครับแล้วถ่ายไปแล้วก็เอาน้ำราดมันก็อยู่ ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรออกมานะครับเป็นส้วมซึม นะครับไอ้ตรงนี้แหละครับก็ถือว่าเป็นบ้านที่มีส้วม 100% บุรษีมีส้วม 100% เป็นแผ่นสังกะสีนะครับผมยังถ่ายรูปไว้ก็ยังน่าจะอยู่และยังหาได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าป้ายนั้นเก่ามาก ผมไปพบตอนปี 38 39 ใช่ไหมผมถ่ายรูปมาป้ายก็ยังเก่าก็แสดงว่า ป้ายนี้ประมาณเกือบ10 ปีแล้วแสดงว่านั่นแหละประมาณทักปี 30 หรือ20 ปี 23 2530 นะครับบุรษีก็ประกาศเลยครับเป็นเอกราชทางส้วมเลยนะครับมีส้วมครบ 100% นะครับอันนี้เป็นความภูมิใจก็น่าจะเป็นหมู่บ้านแรกๆของอีสานนะครับถ้าไม่เช่นนั้นเขามาประกาศออกมานะครับ พูดถึงบุรษีไปจนเพลินตอนนี้มาที่เมืองที ที่เมืองทีนี้ก็จะมีปราสาทเมืองทีนะครับที่เมืองทีที่ผมมาครั้งแรกเลยก็ประมาณปี 38 39 นะครับมาบรรยายนะครับ ที่เมืองทีเนี่ยผมก็ไม่ใช่ผมมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2018 นะเคยที่มาที่งานช้างสุรินทร์ที่พูดเมื่อสักครู่นี้สถานีเมืองทีก็ยังเป็นสถานีสมัยใหม่นะครับเป็นอาคารสมัยใหม่มีไหซองอันนี้มีไหซองวางในน้ำและที่เมืองทีนั่นจะเป็นมีปราสาทเมืองทีเป็นปราสาท4หลังนะครับมันพังไปสัก2หลังมั้งแล้วเหลือ3หลังแล้วก็ที่เมืองทีนี้ก็จะมีต้นมะขามขนาดใหญ่เขาเรียกว่ามะขามศิลปินนะครับลองไปดูได้นะครับถ้ามีเวลาไปดูก็ไปดูปราสาททั่วไทยนะครับปราสาทขอนทั่วไทยนะครับผมก็ถ่ายทำไว้หมดแล้วนะครับที่ปราสาทเมืองทีนี้ด้วยนะครับ จากปราสาทเมืองทีนะครับเราก็ไปต่อนะครับ ไปต่อที่สถานีกระโดนเคาะนะครับก็ต่อไปเลยนะครับอันนี้เป็นต้นไม้นะครับ ก็มีดอกสองสีอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ แต่นี้กระโดนค้อนั้นก็จะ อยู่ระหว่างเมืองทีกับศรีขอรภูมินะครับเป็นสถานี ขนาดกลางนะครับแต่งพระสวยเลยนะครับใช้โซนสีแดงเลยนะครับ แสบเลยนะครับสีแสดเลยครับจัดจ้านเลยแล้วกระโดนค้อก็เป็นสถานีที่เป็นสถานีที่สร้างขึ้นใหม่เป็นอาคารรูปตึก แต่ด้านหน้านะครับก็เป็นบานเลื่อน นะครับก็คงจางหายไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นห่วงนะครับทางสะดวกก็ติดเอาไว้เดี๋ยวรถก็จะมาเฉี่ยวเอาไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสี่เหลี่ยม ข้าวหลามตัดเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยยึดถือแล้วครับแต่ว่ายึดถือก็ดีนะครับนะฮะ ช่องจำหน่ายตั๋วหรือว่าช่องต่างๆให้เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดไว้นะครับ เอาละครับจากนั้นนะครับ ภาพนี้เป็นภาพรถไฟที่ผมถ่ายอยู่บริเวณทางด้านข้างนะครับด้านข้างของทางรถไฟ แล้วจากนั้น ผมก็มาที่สถานีศรีขอรภูมิ ศรีขอรภูมิเป็นอำเภอ แน่นอนครับถ้าเป็นอำเภอด้านหน้าก็จะมีลานจอดรถมันจะมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหน้านะสถานีรถไฟไม่มีด้านหลังนะครับมีแต่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ <laughs> ด้านหน้าด้านหนึ่งก็เป็นรถจอดด้านหน้าด้านหนึ่งก็จะเป็นรถไฟวิ่งอันนี้ก็ถ่ายภาพไปด้านหน้าที่มีรถจอดโดยมากถ้าเป็นมาตรฐานก็จะมีวงเวียนนะครับเป็นชุมชนเย็นๆก็จะมีการค้าขาย บริเวณหน้าสถานีรถไฟก็เป็นแหล่งการค้าในยามค่ำคืน บางที่ก็เป็นถนนคนเดินนะครับเอาละครับตามนั้นนะครับ ศรีขอรภูมิมีปราสาทศรีขอรภูมิและปราสาทศรีขอรภูมิผมก็ได้ มาจัดทำเป็นเรื่องราวถ่ายภาพไว้นะครับ ว่าปราสาทตั้งอยู่เป็นปราสาทเท่าไหร่3หลังตั้งอยู่บนฐานเดียวกันนะครับ องค์กลางเป็นสูงสูงขึ้นไป องค์ทางด้านซ้ายก็ ยอดด้วนๆนะครับ เข้าปราสาทศรีขอรภูมินั้นต้องเสียสตังค์นะครับเขาเก็บค่าธรรมเนียม แต่ผมอายุตอนที่ไปเข้านะเมื่อปีที่แล้วนะครับอายุ71แล้วเขาก็เลยไม่เก็บค่าธรรมเนียมนะครับ ก็เลยเข้าฟรีตอนนี้เป็นผู้สูงอายุไปไหนก็สบายนะครับ ได้ลดครึ่งได้ฟรีตลอดเลยนะครับ ก็ดูแลไปนะครับ ทางราชการ ก็ดูแลไปไม่กี่ปีก็ตายแล้ว <laughs> นะครับก็ไม่รบกวนแล้วนะครับ บางคนบอกเอ๊ะพูดเรื่องตายบ่อยๆครับตายเป็นเรื่องดีครับต้องทำความเข้าใจความรู้จักกับเขาให้ดีนะครับ ยังไงก็ต้องเจอเขานะครับ เพื่อนแท้คนนี้ยังไงก็เจอ เพราะฉะนั้นทำความรู้จักกับเขาก่อน <coughs> อย่าให้เขาผิดหวังกับเรานะครับ แล้วก็เราก็อย่าให้เราก็อย่าไปผิดหวังกับเขานะครับ ก็เจอกันได้ดีนะครับ นี่ผมทำคลิปเสร็จเนี่ยผมก็คิดต่อแล้วครับ ว่าตอนผมจะตายผมจะตั้งกล้องอย่างไร วางตรงไหนเตียงจัดยังไงนะครับ ก็อาจจะไลฟ์สดตอนตายนะครับนะฮะหรือไม่ก็ถ่ายภาพเอาไว้แล้วก็บอกให้ลูกไปเปิดแต่ตอนนี้พ่อตาย อย่างน้อยก็ตายให้มันเป็นตัวอย่างให้ลูกเห็นนะครับ นี่เรื่องสำคัญนะครับ เราต้อง อยู่ให้ลูกเห็นแล้วก็ตายให้ลูกเห็นด้วยนะครับ เป็นตัวอย่างให้ลูกมันตามเรานะครับเอาละครับ ก็เป็นว่าเรามาจบที่ สถานีรถไฟศรีขรภูมินะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ